ฮัลโหลสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้จะมาเล่นเกม อ่าเราเองผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มาเล่นกันเถอะ ตัวเองหาเกมนี้มาเล่นเองก็ไม่รู้จักเกมนี้เองพวกแปลกจริงๆเรา ก็ขออภัยที่มีเสียงรบกวนแล้วต้องปรับอ่ะ โอเคไม่ให้มีเพลงรำคาญ
ถึงว่าแล้วสิ เออมีอะไรบอกมาที่ร้อนใจนะเนี่ย
มาด่านที่หนึ่งผมก็เล่นไปมั่งแหละอ่ะ
เออไม่ ก็นั่นน่ะแม่เห็นบุหรี่อยู่ใน
มากันเลยอือสุคานพวกมันอันคือมัน
ในนั่นอยู่ในกระเป๋ากางเกงมันน่ะ
เอื้อตายแล้วไอ้พวก
เออ
zombie
มามามาซักกางเกงเมื่อเดือนอาทิตย์ที่แล้วนู่นน่ะ
ถ้ามีเสียงใครพูดก็อย่าไปสนใจนะครับ เฉพาะผมพูดได้ครับ ครับผมอย่างเดียวก็ได้
เออแล้วไง
ที่จริงผมเสียงโตแล้วแต่แค่
เออ
อะไรนะ ปรับเสียงเป็นเด็ก
อ่า อ่า
ได้เจ็ดร้อยเองป่ะ
อ่า
ซื้อปืนกันดีกว่า
เหรอ นั่นแหละแม่เห็นบุหรี่อยู่ในกระเป๋ากางเกงมันน่ะแม่จะบอกวันนั้นแม่ลืมเมื่อวานเมื่อเช้าแม่ก็เลยถาม อืมใช่เอ๊ะมาใครเอาบุหรี่ไปใส่กางเกงมันบอกเพื่อนแกล้งมันบอกว่าเพื่อนแกล้ง ทำไมเป็นเด็กอย่างนั้นน่ะ เออ นายอัดไอ้มัดด้วยเหรอ เออบอกไอ้มิกถ้าทำอย่างนี้ยายไม่กลับไปหายายไม่รักแล้วนะบอกก่อน
ได้เก้าร้อยนะครับ ดีจริงๆได้เก้าร้อย
เออยายไม่รักนะบอกไว้ก่อนนะ
หน่วยว่าถังน้ำมัน
เพราะยายเจอบุขี้บุหรี่อยู่ในกระเป๋ากางเกงอ่ะวันนั้นน่ะ
นี่ไงถังน้ำมัน
แล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ยทำอะไรอยู่ทำไมไม่ตีกันล่ะ
อันนี้ได้หนึ่งอันนี้ก็เพิ่มได้ไปเรื่อยๆนะครับ
เออ
แล้วเราก็ได้เพิ่มแล้วก็
อ๋อเขาถามเราเด็กนั่นเหรอและไอ้มาทำไมนะอืม
ไปได้เลย เพื่อ
อ่า
กระสุนแม่งก็น้อยจังว่ะ
ขายอะสิยายไม่ไปบ้านย่าหรอกยายอายเขา อืมแล้วไอ้มาทำไมไม่ห้ามน้องอ่ะ เอออันไม่อันนี้เงียบกันทั้งคู่ไม่มีมาฟ้องเลยเงียบทั้งคู่ใช่ไหม บอกมันด้วยยายไม่รักแล้ว มัน เหรอไม่รักมันแล้ว เออไม่รักแล้วยายรักมันจะตายเนี่ย
โอเค ก็ได้พันหนึ่ง
เลิกรักแล้ว
ไหนว่า โอ้โห
อืมทำเนี่ยยายมาหาว่าเพื่อนเอาแกล้งมันบอกว่าเมื่อวานบอกเมื่อเช้าบอกพ่อมันเหมือนมันอะไรว่าเห็นบุหรี่ในกระเป๋าแล้วพ่อมันว่ามันบอกเพื่อนแกล้ง
หมื่นกว่า ใช่ไหม ไปกันเลยได้สิบแปดนัดแล้ว headshot headshot โอเคยิงยิงยิง
เออตีเลยและเนี่ยให้พ่อมันเอาเชือกมัดแล้วจูงมาตีไปเลยค่ะเอามันขายขี้หน้าเขาบ้างที่มันทำเราขายเราทำมันขายบ้าง เออ เออเอา เอาเชือกไปจูงแล้วก็ตีมาตีในน่องให้มันเต้นมาเหย่งเหย่งเหย่งเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยขายขี้หน้ามัน เออมันทำเราขายขี้หน้าว่าลูกใครพ่อแม่ไม่สั่งสอน เออทีนี้แหละอันนี้แหละที่มันจะตีเนี่ยที่คือพ่อกับแม่สอนแล้วล่ะ
ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับ
ไปตีมาเลย
เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
นะไปตีมาเลย